นี้ก็ มีข้อคิดบางสิ่งบางอย่างมาฝากพวกเราอีก เช่นเคย แต่ว่า สำหรับข้อคิดวันนี้ เป็นข้อคิด ถ้าว่าไปแล้วก็แปลกดี แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเจอกัน อยู่เป็นประจำทุกครั้งล่ะ เมื่อเราเริ่มต้นจะทำความดีอะไรก็ตาม แต่ว่า เพราะไม่ได้สังเกตตรงนี้ให้ดี ทำให้ หลายๆครั้ง ที่เวลาเราจะทำความดีเรื่องอะไรก็ตาม เราชักจะท้อเราชักจะ สะดุดลงไป ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นธรรมชาติของมันที่ จะต้องเริ่มต้นด้วยอาการอย่างนั้น เรื่องมีอยู่ว่า ถ้าใครที่เรียนนักธรรมตรีมาแล้วก็จะพบ ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ รากเหง้า ของความ ชั่วความไม่ดีทั้งหลาย มันเริ่มต้น ท่านใช้คำว่า เริ่มต้นที่อกุศลมูล คือเริ่มต้นที่ความโลภ ความโกรธ แล้วก็ความหลง อันตรงนี้เราเราไม่แปลกใจความชั่วทั้งหลายเริ่มต้นจากตรงนี้ บางคนเริ่มต้นเพราะโลภ เพราะโลภ คำว่าโลภ หมายความว่า อยากได้ <coughs> ในทางที่ผิด ในทางที่ชั่ว ในทางที่ไม่ควร มันเป็นยังไงอยากได้ในทางที่ผิดที่ชั่วที่ไม่ควร ถ้าใครคนใดสักคนหนึ่งแกมีเงินเดือน เดือนก็ไม่มาก เดือนละหมื่น แล้วก็แกก็อยากจะได้รถเบนซ์คันงามๆคันตั้งหลายล้าน แกก็ตั้งใจจะหยอดกระปุกไปเรื่อยๆ เดือนสักพัน วันไหน ได้ครบเราก็คงได้รถเบนซ์มาเองแหละ เก็บไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ถามว่าอย่างนี้โลภไหม หยอดกระปุกเดือนละพัน รถเป็น คันละห้าล้านหกล้านหรือสิบล้าน หยอดกระปุกไปเรื่อยๆวันใดวันหนึ่งมันคงได้กับเขามั่งแหละนะไอ้รถเบนซ์คันเนี้ย แล้วแกก็หยอดกระปุกไปเรื่อยๆตามความคิดของแก โลภไหมเนี่ยแต่คนนี้ โลภหรือไม่โลภ ไม่โลภ เพราะถึงแม้ มันดูเหมือนว่าจะเกินกำลังของแกก็ตามทีแต่แกก็เก็บเงินของแก ไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ได้ก็แล้วไป ถ้ามันได้ก็เอาเผื่อมันลดราคาพิเศษอะไรขึ้นมามั่งอะนะ หรือชาตินี้ไม่ได้ไปเอาชาติหน้าก็ได้วะ ก็ตามประสาแก แกไม่โลภ แกอาจจะ ฝันเฟื่องไปแต่แกก็ไม่ใช่โลภ ในขณะที่บางคนอาจจะเงินเดือนเดือนละตั้งสี่ห้าแสนหรือเดือนละล้าน พอคิดอยากได้เบนซ์สักคัน แกก็ ไปคิดเอาตามน้ำทวนน้ำใต้โต๊ะบนโต๊ะอะไรแกก็ไม่รู้ละ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นนั่นโลภแล้วโลภแล้ว ความชั่วทั้งหลายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งเริ่มที่โลภ คืออยากได้ในทางที่ไม่ที่ผิด สองหรือไม่อย่างนั้นมันเริ่มต้นตรงไหนอีตรงโกรธ แล้วก็สาม เริ่มต้นอีตรง โมหะหรืออีตรงโง่โง่ ความเลวร้ายทั้งหลายจะเริ่มตรงนั้น ตรงนี้ไม่แปลกใจ แต่ว่ามันมีอยู่ ความ ท่านบอกว่า อ่า ลองดูตัว เต็มๆก่อนในเรื่องของ เอ่อความชั่วพระองค์ตรัสว่า รากเหง้าของอกุศล หรือความชั่วนะ มีอยู่สามอย่างคือหนึ่งโลภะความโลภอยากได้ในทางไม่ชอบ สองโทสะ คิดประทุษร้ายเขา แล้วก็สาม โมหะหรือหลง ไม่รู้จริง เมื่ออกุศล หรือความโง่ ความ ความไม่ชอบธรรมทั้งสามอย่างนี้ เกิดขึ้นแล้ว อกุศลอื่นหรือความชั่วอย่างอื่น ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมันจะเกิดแหละ เกิดเพราะความโลภความโกรธความหลงของเราเนี่ย ที่เคยมีอยู่แล้วความชั่วอื่นๆที่มีอยู่แล้ว มันจะยิ่งฟู มากขึ้นอีก เพราะเหตุนี้ ทุกคนในโลก ให้ตั้งใจ กำจัด <coughs> ความโลภ ความโกรธ แล้วก็ความหลงนี้ทิ้งเสีย ให้หมดไป ความชั่วมันจะได้ไม่มีโอกาสมาเกิดขึ้นกับเราได้ สำหรับข้อความตรงนี้พวกเราก็ เข้าวัดมานานคงไม่แปลกใจ แต่มีอีกข้อความที่ตั้งใจเอามาฝาก ตรงนี้แหละ ถ้าไม่เข้าใจแล้วเวลาเราจะไปบอกบุญก็ตาม เวลาเราไปทำอะไรก็ตาม เมื่อไม่เข้าใจ บางทีทำให้ท้อซะก่อน หรือถ้าไม่ท้อ ก็เกิดอีกอาการหนึ่ง แทนที่จะท้อไม่ท้อ แล้วเป็นอะไรกลายเป็น ไม่ง้อ ไม่ท้อแต่ฉันก็ไม่ง้อหรอกอยาก มาแล้ว เอออะไรนะอ่ะลองฟังกัน รากเหง้าของกุศลหรือความดี เรียกว่ากุศลละมูล มีสามอย่าง คือหนึ่ง อโลภะ ไม่อยากได้ของใคร อโทสะ ไม่คิดประทุษร้ายกับใคร อโมหะ ไม่หลง มันไม่นะ เนี่ย รากเหง้าของความดี เริ่มจากไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลงแปลก เริ่มจากไม่ ถ้ากุศลมูลทั้งสามประการนี้ไอ้ไม่ไม่ไม่ทั้งสามไม่เนี่ย ถ้า ไอ้ไม่สามไม่ เนี่ย มีอยู่แล้วในตัว กุศลหรือความดีอื่นๆความฉลาดอื่นๆหรือบุญอื่นๆที่ยังไม่เกิด มันจะเกิดขึ้น และที่มันเกิดอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว มันยิ่ง หลั่งไหล ทะลุทะลวง มากันเกิดขึ้นมาอย่างมหาศาล พูดง่ายๆความดีทั้งหลาย เริ่มจากไม่ มันตรงนี้ เริ่มจากไม่นะ ไม่โลภ ไม่โกรธ แล้วก็ไม่หลง ความดีทั้งหลายไม่ใช่เริ่มจากทานศีลภาวนา เริ่มจากไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ที่แปลกมันอยู่ตรงนี้ ทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้ เวลา เขาจะทำนา ทำนานี่ต้องการได้อะไร ได้ข้าว อีตอนทำนากว่าจะได้ข้าวเนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงไหน เริ่มต้นอีอีตรงไม่มีหญ้าเลยนะในนาเราเนี่ย วัชพืชทุกชนิดจะต้องไม่มี จะเป็นหญ้าแห้วหมูหญ้าคาหญ้าไมยราบหญ้า อะไรแต่อะไรต้องไม่มี ถ้ามีแล้วยัง หว่าน ลงไปก็ไม่ได้ไปดำลงดำนาลงไปก็ไม่ได้ มันต้องเริ่มจากไม่มี ต้องไถต้องคราดปราบวัชพืชทุกอย่างให้หมดไป จนทั้งมันไม่มีอะไรขึ้นแล้ว นั่น คือจุดที่จะเริ่มต้นหว่านข้าวลงไปได้ ดำ ต้นกล้าลงไปได้ จะทำนาให้ได้ดี เริ่มต้นจากในท้องนา ไม่มีอะไรเลย แล้วนั่นแหละจะได้ดี ท่านยังมีไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้โน่นอยู่ไม่ได้ดี หยิบกระดาษขึ้นมาวาดรูป ถ้ากระดาษนั้นมันมีรอยอะไรสักนิดหนึ่งกระดาษนั้นนะไม่เหมาะในการวาดรูป มันต้องเป็นกระดาษเปล่าๆไม่มีอะไรแล้วจะวาดก็ดี จะเขียนก็ดี ถ้ามันมีอะไรเขียนอยู่แล้วมันมีสีอะไร ทาอยู่แล้วเปื้อนอยู่แล้ว วาดให้มือหัก วาดให้ตายก็ไม่ได้ดี จะขึ้นมาเทศบนสภาธรรมกายเนี่ย ถ้ามีเสียงดนตรีมีเสียงอะไรให้แซดหมด ต่อให้เป็นเสียงเพลงที่แสนจะไพเราะ อยู่ในสภานี้ ถ้างั้นวันนี้ไม่เทศดีกว่า เทศก็ไม่ได้ดี ถ้าจะให้ได้ดี ไม่มีอะไรเงียบงี้ไม่มีเสียงอะไรเงียบเงียบเงี้ยดี จะได้ฟังเสียงทัตตะชีโวคนเดียว จะคิดอะไรให้ได้ลึกซึ้ง เออ อีตอนนั้นนะ ใจจะต้องไม่มีอะไรกังวลแม้แต่นิดเดียว ไม่มีเสียงอะไรมากวนเลยใครจะมาพูดอันนั้นอันนี้โน้น อย่ามีเลย แล้วเดี๋ยวเราจะคิดได้ดี เพราะฉะนั้นเวลาทัตตะชีโวจะเขียน หนังสือแต่ละเล่ม ต้องรอไปเขียนสัก ห้าทุ่มแล้ว หมึกจะไหลดีอีตอนตีหนึ่งตีสอง แล้วก็ได้หนังสือออกมาอ่าน กลางวันกลางวันเขียนไม่ได้ดี เวลาจะทำความดีทั้งหลาย มันเริ่มอย่างเงี้ยเริ่มแปลก เริ่มอีตรงไม่ ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง เริ่มอีตรงทุกอย่างมันว่างไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะดี เวลาพวกเราไปบอกบุญ หลายคน ไม่ทราบธรรมชาติตรงนี้ พอบอกบุญเขา เขายังไม่ตอบ เขานิ่งไป ไอ้ตรงนั้นถูกแล้วนะ ถ้าเขาปฏิเสธเปรี้ยงแล้วจบเลย เมื่อเขายังไม่ได้ปฏิเสธ อ่าอีตอนนั้นนะเขาไม่ อยู่สภาพไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ให้เวลาฉันคิดหน่อย ทบทวนเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำบุญกับเรา แน่นอน ถ้าจะเสริมบรรยากาศอีกสักหน่อย ด้วยหน้ายิ้มยิ้มของเรา หรือให้เวลาเขาตัดสิน สักครู่หนึ่งแล้วค่อยมี คำพูดที่เหมาะสมเติมไป อ่ะตรงนั้นแหละ คือที่มาของความสำเร็จเพราะอะไร เพราะความดีทั้งหลายเริ่มต้นที่ไม่ ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ให้เวลาเขาสักนิดหนึ่ง ถ้าเป็นนักมวยก็บอกว่า ให้เวลาตั้งหลักสักนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินหน้าได้ ถ้าทำนาก็อย่างที่บอกจะทำนาให้ได้ดี ขอเวลาฉัน ถางหญ้า ไถดินพรวนดินให้เรียบร้อย เดี๋ยวฉันจะปลูกข้าวให้เจ๋งเลย แม้ที่สุดเวลานั่งสมาธิ ก็แม้แต่หลวงพ่อเองก็เคยเป็นเมื่อเริ่มฝึกสมาธิใหม่ๆมีความรู้สึกว่าเรานั่งแล้วมันไม่ได้อะไร นั่งแล้วมันก็ยังมืดๆอยู่ ฝึกแรกๆมันก็เป็นอย่างนั้นนะ อีเดือนแรกเนี่ย มันไม่มืดเปล่านะ มันมีเรื่องอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เข้ามากวน แต่ก็ฝืนนั่งไปพอเข้าเดือนที่สอง ไอ้มืดมืดมันก็ยังมืดอยู่ แต่ว่ามันจะเห็นหนอะไรมันก็ไม่มี ถ้าจะมี ก็คือ ไอ้เรื่องในอดีตที่มัน เคยโผล่มาเมื่อเดือนที่แล้วตอนนี้มันซาซาไปเยอะ มาก็นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วมันก็ไป แล้วถามว่าความสว่างความอะไรแต่อะไรมันมีบ้างไหม มันนึกองค์พระนึกดวงแก้วออกไหมมันก็นึกไม่ออก นึกไม่ออก ก็เคยถามตัวเองเอ๊ะ เรานั่งมาเข้าเดือนที่สองแล้วนะ ไม่เห็นได้อะไร แต่บางครั้งมันก็นึกเถียงในตัว มันได้นะ ได้อะไร ไม่รู้เหมือนกันมันได้อะไร รู้แต่ว่า มันไม่วุ่นวายเหมือนเมื่อก่อนนะ นั่นคือสิ่งที่ได้ อ๋อ นี่คือลักษณะที่ว่าตรงนี้ จะนั่งสมาธิ มันก็ต้องให้ใจของเราได้ตั้งหลักก่อน ก็เมื่อก่อนนี้พอลงมือนั่ง ก็มีหน้าคนโน้นคนนี้ที่ถูกใจโผล่ขึ้นมามั่ง มีหน้าคนนั้นคนนี้ที่เราอยากจะดีดสักทีสองทีโผล่ขึ้นมามั่ง อ๋อ ไอ้ตอนนั้นนะมันยังมีโลภะโทสะโมหะอยู่ไงล่ะ อีตอนหลังมันไม่มี แต่องค์พระก็ไม่มา ดวงแก้วก็ไม่มา แล้วแถมมันชักเงียบๆก็เลยหลับไปซะเลย เอ๊ะแล้วมันได้อะไร แล้วเราจะทนนั่งไปทำไม แต่ก็ตอบคือคือตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนั้น ก็มันยังเป็นมือใหม่อยู่นะ ก็มีความรู้สึกว่า จะว่าไม่ได้อะไรมันก็ได้นะ แล้วที่ว่าได้มันได้อะไร ก็ไม่รู้มันคงไม่ได้มั้ง มันได้มั้งมันก็อยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง เป็นเดือนเป็นปีผ่านไปแล้วเราค่อยมาแยกออกได้อ๋อความจริงมันได้นะ คือจากความ วุ่นวายที่มันเคยฟุ้งขึ้นมาต่อมา เออไอ้ความฟุ้งมันก็หมดไปแต่มันก็ยังมีความมืดเหมือนเดิม ไอ้มืดเหมือนเดิมแต่ไม่วุ่นวายอันนั้นคือสภาพที่ อะโลภะอะโทสะอะโมหะ ใครมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่า ชนะศึกมาเยอะแล้วนะทำเป็นเล่นไป เพราะฉะนั้นแม้มืดตื้อมืดมิดก็ยังมีสิทธิ์นะจ๊ะ อย่าเพิ่งท้อเรามีสิทธิ์ ความจริงชนะมาตั้งเยอะนั่นแหละแต่ไม่รู้ตัว ทีนี้